ความดีความกล้า อุทิศตนพัฒนาชาติไทย
ผมนักเรียนวิชาเอกนักเรียนวิชาเอก
ดุริยางคศิลป์เฮ้
ในนามตัวแทนโรงเรียนสาธิตประสาน
ฝ่ายมัธยมโย
ขอต้อนรับทุกทุกท่านที่ท่านมาประเมินและคุณภาพในวันนี้
วันนี้
ทุกคนมีความยินดีที่จะตอบคำถามและอยากจะให้ข้อมูล
ข้อมูล
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าว่าว่า
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
จะได้ความกรุณาจากกรรมการทุกๆคน
สาธิตสาธิตประสานมิตร สถานผลิต เยาวชนยิ่งใหญ่ รักเรียนรักระเบียบรักวินัย รักด้วยใจรักมั่นนิรันดร
ขอบคุณครับ